โอ้งอกแงกงอกแงก
อาจจะยังรู้สึกเขินๆนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยว MC หญิงนะคะเดี๋ยวขออนุญาตยืนเป็นเพื่อนสักครู่นะคะไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงชื่ออะไรคะ
<coughs> วันนี้วันที่ 14 กุมภา
คุณเบลและคุณ เบลและคุณนุกใช่ไหมคะรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้เดินเข้ามาที่สำนักงานเขตทุ่งครุแล้วเจอบรรยากาศแบบนี้
<laughs> พาน้องพลอยมาทำธุระแป๊บหนึ่ง
อะไรนะคะ ตื่นเต้นใช่ไหมคะการต้อนรับเป็นยังไงบ้างคะ
พาน้องพลอยมาทำธุระแป๊บหนึ่ง
บริการดีใช่ไหมคะ
เพื่อนๆก็เลยเดี๋ยว ทำคลิปสักนิดหนึ่ง
ขอบพระคุณนะครับที่ไว้วางใจสำนักงานเขตนะครับ
ทำคลิป สักนิดหนึ่ง
ให้มา ทำโฉนดรับปัจจัยในวันนี้นะฮะ
จะกดบัตรคิวก็เก
ครับมีอะไรถามเพิ่มไหมคุณหญิงครับ
ิดเสร็จไวนะ
ในพื้นที่ของเราไหมคะ
เราจะ
อยู่ซอยประชาอุทิศ76ทราบมาก่อนหน้านี้ไหมคะว่าทางสำนักงานเขตของเราจะมีงานวันนี้
เกิดเสร็จไวเราก็
ทราบเมื่อวานเหรอคะ
นี่
ขอบพระคุณครับโอ้โหทราบเมื่อวานมาวันนี้
น้องพลอย
แปลว่า PR ของเรายังไปถึงนะคะไม่ทราบว่าผ่านช่องทางไหน
เขายิ่งช้า
อ๋อแปลว่าตั้งใจมากขอบพระคุณนะคะก็สำนักงานเขตทุ่งครูนะคะแล้วก็ผู้อำนวยการเขตนะคะท่านปราเพชรนิลสุวรรณนะคะวันนี้เนรมิตสำนักงานเขตทุ่งครูของเรานะคะให้เป็นพิธีจดโฉนดรับปัจจัยไม่
ก็ พอดีเลยนะเรามานั่งตรงนี้นะเขาก็
และขอนำท่านนะคะเข้าสู่ช่วงพิธี
พอดีเลยนะเรามานั่งตรงนี้เขา
ครับผม
ขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตทุ่งครูนะคะท่านกิตติพลกัดมันนะคะ
ก็มา เอาป้ายมากาง
มอบ ไม้
เราได้ทำคลิปพอดี
นะคะในการจดสมรสในวันนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
เลย
คุณเป็นโจ้นะครับ
เมื่อตะกี้วันนี้แม่ติ๊กมานะแม่ติ๊กก็ใส่เสื้อจีนเสื้อคอจีนแล้วก็ลายมังกรสีแดงกางเกงยีนเนาะโอ้ ตั้งแต่ ขึ้นรถมานะเพราะว่ามาเองนั่งรถเมล์มาเอง พอ นั่งรถมามีแต่คนถามนะว่ากางเกงไปซื้อที่ไหนสวยจัง เขา แบบคือเสื้อเขาไม่ถามนะ เพราะว่าทั่วๆไปเวลาตรุษจีนนะเขาก็ใส่แบบ สีแดง ลายโบตันเอยอะไรเอยเนาะแต่ตอนนี้แม่ติ๊กว่าลายโบตันแม่ติ๊กมีแล้ว
วันนี้โฉนดรับระยองหลายใบนะครับ
แม่ติ๊กไม่มีลายมังกรเสร็จแล้ววันนั้นแม่ติ๊กก็ซื้อลายมังกรมาตัดนะแล้วก็แม่ติ๊กก็ไปซื้อผ้ากางเกงยีนมาตัด
คิวยาวนะคะจดยาวมาถึงวัดม่วงแล้วนะคะ
โอ้ขึ้นรถมานะตั้งแต่ยืนรอ
เขาบอกว่าวันนี้
ออกจากหมู่บ้านมายืนรอป้ายรถเมล์นะ
สำนักงานเขตทุ่งครุเปรียบเสมือนกรมที่ดินเลยทีเดียว ก็ออกโฉนดรับยังให้หลายคู่รักเลยครับวันนี้
ก็มีแต่คนก็ถามกางเกงไปตัดที่ไหนมาสวยจัง
หัวใจ
ก็บอกเขาบอกว่า
พิธีนะคะการจดสมรสนะคะน่าจะเสร็จสิ้นแล้วนะคะขอเรียนเชิญนะคะคุณพ่อนะคะ
อ๋อตัดเองค่ะไม่ได้ซื้อเป็นช่าง
พยาน
พยา สำนักพยานรัก
เดี๋ยวจะไปซื้ออีกเดี๋ยวจะไปซื้อมาตัดอีกค่ะแต่จริงๆแม่ติ๊กซื้อมาไม่ได้ตัดหลายตัวนะ 4-5 ตัวนะ
มาบันทึกภาพร่วมกันนะคะ เมื่อสักครู่แอบถามพยานรักนะคะเป็นยังไงบ้างกับบรรยากาศในวันนี้
เป็นไงครับวันนี้
4-5ตัวซื้อมา
ตกใจค่ะตกใจความอลังการนะคะ
แล้วเสร็จแล้วเราเอามาแล้วเราก็ต้องมานั่งแก้นะแก
เป็นบอกท่านผอเขต้
จน
ผู้รู้มาแล้วท่านผอเขตสุวรรณ
5 นิ้ว6 นิ้วนะ
บรรยากาศในวันนี้สามผ่านไปเลย
ถึงได้ใส่ได้สวย
เนรมิตวันเดียวด้วยนะครับ
ทีนี้ ก็เลย เถ้าแก่เขาก็เลยบอกว่า
นั่งรอเลยครับเชิญครับ
ใส่กางเกงพอดีตัวสวยกว่า
เรียนเชิญนะคะท่านผู้ช่วยนะคะ
แล้วแม่ติ๊กก็เลยบอกว่า
เชิญเลยค่ะ
ไม่
เชิญเลยครับ
ด้านนี้นะคะ
เดี๋ยวนี้นะเขาฮิตใส่แบบนี้
ครับเองครับเลยครับเลยครับ
ค่ะด้านข้าง
ก็ฮิตใส่แบบนี้เลยว่าเนาะ
น้อง
ก็ ซื้อบางทีไปตลาดนะ ก็ซื้อทุกอาทิตย์แหละ
ไม่ใช่สามคู่นะครับเดี๋ยว
ก็ยัง พูด
จดคู่เดียวครับผม
ก็เลยพูดกับเถ้าแก่ว่า อายุขนาดนี้แล้วอยากได้อะไรก็ซื้อ เขาก็ไม่พูดนะเขาก็เฉยๆ
เดี๋ยวรูปออกสื่อแล้วอาจจะมีปัญหาได้นะครับก็กังวลกัน
เขาก็เฉยๆ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเจตนามีเจตนาไม่เป็นไรครับออกที่บ้านได้ไม่รู้เจตนา
เหมือนที่แม่ติ๊กพูดนะ
ครับผมวันนี้ครับเดี๋ยวถึงช่วงเวลา
เดี๋ยวนี้ปรงเยอะ อนิจจังกับตัวเองเยอะนะ
ลุ้นรางวัลนะครับลุ้นรางวัลนะครับ
วันนี้นะคะท่านผอ.ไม่ให้กลับบ้านมือเปล่าแน่นอนนะคะมาค่ะ
ไม่เป็นคนคิดเยอะ
มารวมกันลุ้นนะคะ
ปล่อยวางเนาะ
ของรางวัลของที่ระลึกนะคะที่ทางสำนักงานเขตจัดไปให้ท่านนะคะ
จริงๆแต่ก่อนนะถ้าเถ้าแก่จำเป็นจะต้องใช้เงินนะ
เรื่องใจคู่มากเลย
ใจใครชอบคนที่ใช่อยู่ข้างๆแล้วนะคะคุณต่าย
40,000 50,000 หรือ 100,000 นี่แม่ติ๊กไม่ให้นะเดี๋ยวนี้แม่ติ๊กให้เลย ให้แกเลยนะเดี๋ยวนี้นะ
ได้มาแล้วค่ะ
แต่อย่าพร่ำเพรื่อนะถ้าพร่ำเพรื่อก็ไม่
จริงๆมัน
ขอเรียน
ให้
ไม่อยาก
เชิญนะคะคู่รักนะคะที่บริเวณ
นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
มินิสตูดิโอด้านนี้เลยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวระหว่างรอ ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเข้ามา
ขออนุญาต เป็นภาพถ่ายคู่กันตรงกลางก่อน
เพื่อนๆค่ะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจค่ะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่ามาชมคลิปแม่ติ๊กแล้วก็ช่วยกดเลิฟให้แม่ติ๊กด้วยนะคะบ๊ายบายโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ
เรียนเชิญ